นี่
สวัสดีครับ
พี่เจฟครับวันนี้มานี่เป็น
ครับ
brand ambassador อีก
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ใช่มาจากอีสานด้วย
เออ
brand ambassador
brand ambassador กับ LG ครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็เป็น เรียกว่าแบรนด์ที่ทำงานมาด้วยกันยาวนานมาก แล้วก็เป็นแบบ เป็นพี่ๆ LG แบบทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็วันนี้เราได้มา represent ในเรื่องของPuriCare ซึ่งเป็นเครื่องฟอกอากาศที่เหมาะกับตอนนี้โคตรๆเลย
จำเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็น
เป็นเหมาะกับตอนนี้มากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกคือแบบสัญญาณเตือนมาแบบบ่อยมากว่าแบบ PM 2.5 มันแรงขึ้นทุกทีทุกทีอะไรเงี้ยบางวันนี่คือแบบต้อง work from home อะไรเงี้ยเพราะว่าหนาจนแบบเห็นในอากาศได้เลย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมยิ่งผมเนี่ยเป็นนักร้องต้องใช้ปอดบ่อยๆคือต้องแบบ ดีเลยอ่ะ
แต่ LG เขาแคร์ทุกคน
ใช่ใครไม่แคร์ LG แคร์
เออได้
ครับ
เห็นว่ามีสำหรับน้องแมวด้วย
ก็คุณแมวคุณหมาได้ด้วยสำหรับรุ่นนี้
ใช่ก็จะมีตัวที่เป็นแบบว่าAeroCat ซึ่งมันจะเป็นแบบว่านี่
นี่เลยข้างหลัง
อ่า
ใช่ใช่ก็คือจะเป็น tower แมวด้วย ซึ่งน้องแมวจะชอบอะไรอย่างนี้แล้วที่มันปีนป่ายอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนอนอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งตัวเนี้ยคือจะปรับให้อุ่นได้ด้วย ให้น้องแมวนอนแบบอุ่นได้ด้วย ก็คือกำจัดเรื่องขนเรื่อง PM 2.5 ให้เราด้วย
อืม
แล้วก็น้องแมวด้วยในวางไว้ในห้องอะไรได้ด้วย
เรียกว่าเทคโนโลยีของ LG นี่คือล้ำมาก
ใช่ แล้วก็ปลอดภัยน้องแมวด้วยมันจะไม่มีมุมที่จะเข้าไปได้
เออ
เรียกว่าตอบโจทย์เจิ๊บเลยไหมเพราะว่าเราก็เป็นทาสคุณสัตว์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยอะผมอะ
คุณสัตว์คุณสัตว์ คุณแมว
สัตว์ แมว
เอ
ไม่ไม่ใช่ไงเป็นแบบทาส
อ
เราไม่พอกัน
ครับ
เริ่มมันเริ่มไปเอาไปพูดไปว่าผมเข้าใจ
ถ้าสมมติว่ามีเครื่องนี้มันจะดี
จะทะเลาะกัน
ถ้ามีเครื่องนี้ในบ้านมันจะดี
อ๋อผมว่าคือหนึ่งคือมันจะเป็นแบบที่ที่น้องแบบว่าได้มาพักผ่อนจริงๆแล้วก็แบบ ที่สองคือกำจัดเรื่องขนด้วยที่มันจะลอยอยู่ตามอากาศอะไรเงี้ยเขาก็จะดูดเข้าไปด้วย
เออ
ซึ่งน่าสำคัญมากสำหรับใครที่เลี้ยงแมวจะรู้เลยว่าแบบห้องนั่งเล่นโซฟาอะไรก็แล้วแต่เต็มไปด้วยแบบขนอะไรเงี้ย
เออนี่แหละนี่แหละ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมาก แล้วก็สามคือเรื่องฝุ่น PM เราอยู่ในสถานที่ปิดเพราะฉะนั้นเราต้องมีเหมือน เครื่องฟอกอากาศที่ค่อนข้างดีนิดหนึ่งที่มันจะแบบ ช่วยจัดการเรื่องนี้ได้
ยังไงยังไม่ไร
แต่ดีไซน์ก็ทันสมัย
ใช่
มากๆเหมือนกันเป็นของตกแต่งบ้านไปในตัวด้วย
ใช่ เออใช่ดูสวยด้วยนะเออดูตั้งมาแล้วดูแบบเฮ้ยเออก็ดีนะไปถึงพี่จะไปนอน
แน่นอน
ไม่
เข้าไม่ได้ไง
แมว
ไม่
เพราะว่ามันต้องให้แมวก่อน
อยากให้เจฟฝากนิดนึง
ครับ
ฝากหน่อยครับ
ครับผมก็ฝาก LG PuriCare ด้วยคือเหมาะกับมันมีหลายหลายไลฟ์สไตล์มากๆคือเลือกเอาเลยแบบว่าแบบทุกคนแบบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบไหนก็คือเหมาะกับอันไหนก็คือได้เลย แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของสุขภาพมากกว่าเรื่องของปอดมากกว่าที่เราต้องแบบใส่ใจทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบหลายๆคนต้องออกมาทำงานเลยบางคนไม่มีทางเลือกก็คือต้องออกไปเพราะฉะนั้นก็ ดูแลตัวเองดีๆในสถานที่ของเราแบบเลือก choice ดีๆในการที่แบบเรามีเครื่องฟอกอากาศหรือว่าแบบอุปกรณ์ที่เสริมเรื่องสุขภาพเรื่องปอด
ตั้งแต่ต้นปีเลยครับฝุ่นเยอะ เราเป็นไงบ้างครับผลกระทบไหมครับ
ใช่ คือคันตามากผมอะแบบคันตาจนแบบ ต้องเอาที่ล้างตามาแบบอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็ต้องซื้อที่หยอดตาเพราะว่า เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแล้วยิ่งมาเจอฝุ่นหนักๆเนี่ยไม่ไหว
แต่เราก็ยังไม่มีงานแบบเราเหนือเราดอ
งาน outdoor ที่จะต้องเจอฝุ่นเยอะๆอะไรเงี้ย
ยังไม่ค่อยเจอใช่แต่ว่าก็จะมีถ่ายรายการบ้าง
อืม
ที่แบบโหแบบกลางกรุงเทพอะไรเงี้ยก็มีแบบอย่างนั้นด้วย
อืม
อ่าฮะ
ที่ช่วงนี้แบบต้องไปแบบทำหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบใส่ใจผมพอกลับมาบ้านก็ต้อง
เรา safety ตัวเองยังไงเจฟเวลาต้องเจอสภาวะแบบนั้นเราเป็นนักร้องด้วยกล่องเสียงก็สำคัญอะไรเงี้ย
ผมว่าหนึ่งคือบางอย่างอาจจะ save ไม่ได้ในจังหวะนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอกลับมาบ้านก็เอาน้ำเกลือล้างจมูกอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่อาจมีเครื่องฟอกอากาศหรือว่าแบบใช้แบบแมสในจุดที่เราแบบ ต้องเปิดไปตอนที่เปิดจริงๆเท่านั้น
อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นก็ทุกๆอย่างที่มันปิดช่องได้แต่ว่ามันก็ต้องมีแหละที่แบบสัมผัสโดยตรงเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแบบ clean ตัวเอง clean ตัวเองแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่
จริงๆตัวเจฟเองมีความ sensitive กับมันมากน้อยขนาดไหนหรือว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันมากน้อยขนาดไหน
ไม่ผมจะแบบไม่ถึงกับแบบว่าแบบเละเลยแต่ว่าก็คือมีคันตา มีตาบวมบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบน้ำมูกจามอะไรเงี้ยมี
ถึงขั้นต้องกินยาไหมคะพี่เจ
ใช่ กินยากินยาแก้แพ้ตลอด
แต่เราก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นกินยาเพราะมันก็มีผลกระทบ
ใช่
ต่อเออ
ใช่อย่างแบบไปถ่ายรายการอย่างเงี้ยเมื่อวานก็มีจังหวะที่ต้องกินเหมือนกัน
เรื่องนี้คือไม่อยากให้คนไทยชินใช่ไหมคะกับการที่แบบ
ผมว่าชินไม่ได้มันเป็นเรื่องของสุขภาพอ่ะแล้วก็ไม่ควรจะปล่อยผ่านมันไปพอเหมือนผมรู้สึกว่าพอมันมีกระแสมาช่วงนึงมันก็เหมือนเป็นการจัดการเรื่องนึงแต่ว่าผมว่าเราต้อง
ใช่
concern มันในทุกๆมุมมันเป็นบ่อเกิดของหลายๆโรค
เออ
ถ้าปอดไม่ดีมันจะมีอีกหลายโรคเลย
จะมีความเห็นกับการรักโลกหรือว่าการแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้าง
ตาม
การอนุรักษ์โลก
ผมว่ามันก็คือเราไป force ใครไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแต่ในพื้นที่ของเราเราช่วยเท่าที่เราช่วยได้
เออ
save ตัวเองด้วยแล้วก็ save สิ่งรอบข้างด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆอะไรเงี้ยถ้าใครที่เป็นคนที่ทำแบบเกี่ยวกับสวนหรืออะไรเงี้ยก็เลิกเรื่องการเผาเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ก็แคร์เรื่องนี้ให้มากขึ้นเพราะว่ามัน มีคนได้รับผลกระทบตรงนี้มากเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าใครแบบทำเกี่ยวกับการเผาก็ลองดูวิธีที่มันแบบปลอดภัยขึ้น
ล่าสุดเพิ่งไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
ครับ ครับ
เรื่องกีฬามา
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างเจฟสำหรับ moment นั้น
ดีครับผมก็แบบแฟนๆคุณมาสอบไปเยอะเหมือนกันแปลกใจมาก
เออ
มาด้วยเหรอ
แต่งตัวไปแบบโอ้
เออ
มาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แต่ก็เป็นคือเหมือนแบบเราได้ไป
เออ
support น้องๆที่เราเห็นมาตั้งแต่แบบแรกๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นเก่งตั้งแต่แบบเก่งเริ่มแบบมาถ่ายด้วยกันแล้วแบบแล้วก็เห็นน้ำปิงที่แบบเริ่มพัฒนาขึ้นมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าน้องๆก็เต็มที่แล้วก็แบบไป
มัน
support น้องๆอะไรเงี้ยสนุกดีครับ
กับการเชิญชวนคือตกปากรับคำเลยตั้งแต่ชวน
ใช่น้องเขามาจีบครับ
เอา
เราก็มาจีบ
พี่เก่งเขามาจีบนะ
เอาวิธีการจีบยังไง
น้องๆเขามาจีบที่คอนเสิร์ต เพื่อนคนหนึ่ง
ว่าไงคะเขาว่าไงเขาจีบยังไงคะ
เขามาจีบยังไงเขามาจีบยังไงเจฟ
พี่เจฟวันนี้ว่างไหมอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ว่าง
<laughs> ได้ไหมแต่เหมือนว่าเราไม่เคยปฏิเสธใครเลยนะ
ไม่จริงๆอ่ะมันจะมีงานหนึ่งที่ต้องแบบไปกลับแบบอย่างรวดเร็วไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ manage ให้มันมาทันได้
แต่ก็มีความผิดพลาดบนเทคนิคบนเวที อยู่ด้วย
ก็ของผมใช่ไหมใช่ก็คือด้วยความที่มันแบบอาจจะมีหลายเวอร์ชันอะไรเงี้ยด้วย
ใช่
backing track อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะ เปิดผิดเวอร์ชันหรืออะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยแล้วตอนนี้มันยังไม่มาเราอยู่ตรงไหนของเพลงแล้วเนี่ย
เออ
คือมันจะมีแบบท่อนลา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 มันมาตั้งแต่แบบช่วง verse เลยผมก็เลยงงว่าเราอยู่ตรงไหนของเพลงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยมีความงงนิดนึงว่า ยังไงดีแต่ว่าก็ manage ไปตามนั้น
เออ
เอาตัวรอดไปตามนั้น
หลายคนชื่นชมความเป็นศิลปินของเราที่ The Show Must Go On อะไรเงี้ย
คือผมเจอบ่อยไงครับไม่รู้ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดกับกู ใช่เรื่องนี้เกิดกับผมมากบ่อยมากอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคแต่มันไม่ควรเป็นเรื่องที่ควรจะชินอ่ะ
เออ
แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นเราก็ต้องรับให้ได้ใช่ครับ
วินาทีนั้นเราตกใจไหมคะตอนที่มันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ผมมีตกใจแวบนึงแต่ว่าต้องกลับมาให้เร็ว ใช่คือมันจะมีท่อนหนึ่งที่ผมแบบร้องเหมือนซ้ำเนื้อเพราะว่าผมคิดผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่ pre-hook หรือว่าท่อน verse หรือท่อนอะไรอยู่ผมก็เลยซ้ำอีกทีนึงว่ามันใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่แล้วมันจะไปไงต่ออะไรเงี้ยก็เลยแบบ หยุดแป๊บนึงเพื่อรอว่าอ๋อโอเคมันอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย
ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแบบ
ใช่ครับผมใช่
เหมือนพี่เจฟเคยพูดว่าถ้าสมมติไมค์อยู่ในมือของพี่เจฟสถานการณ์ทุกอย่างก็จะคลี่คลาย
ยังพอไปได้ไง
เออ
เออ
คือยังแบบสมมุติว่าเพลงดับเพลงอะไรเงี้ยยังไปได้คือไมค์ในมือเราเนี่ยเรายื่นไปให้คนดูร้องได้ด้วยเราจำคนนี้ดีกว่า
เออ
อะไรเงี้ยเราช่วยกันได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าคือไมค์ในมือมันเหมือนเป็น power ในมือที่เรารู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยเรา take control ได้อะไรเงี้ยไม่ว่าสมมติดนตรีดับหรืออะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่เสมอไปนะมันอาจจะมีบางทีที่มันแบบเกิน beyond เราไปจริงอะไรเงี้ยก็ต้องดูไปตามสถานการณ์แหละ
แต่ก็ไม่ได้โทษใครใช่ไหมสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
ก็จริงๆมันก็คิดว่าทุกฝ่ายคงทำเต็มที่แล้วแหละแต่ว่ามันมีเรื่องความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เสมออะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นครั้งหน้าคงจะต้องแบบรัดกุมเรื่องการ
อืม อืม
ส่งแบบ
เรื่องการประสานงานกับทีมเล็ก
ไฟล์ เรื่องการทำ
นะครับ
เช็ค recheck อะไรอย่างงี้อีกทีนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่สาวก็งงว่ามันนี่ไม่ใช่เวอร์ชันที่ผม
เช็คอันนี้
ส่งไปนะครับอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันเกิดขึ้นบนเวทีแล้วผมก็ไปต่ออะไรเงี้ย
เออ
กับ moment เพลงของขวัญปีใหม่
ครับ
สากล เขาบอกว่ามันเป็นการพบแฟนเก่ามาเจอกับแฟนใหม่
อ๋อในเรื่อง
เออใช่
ของมาภาพ
นี่แหละนี่แหละ
ใช่วิมานหนามสิงนะอะไรเงี้ยมา
ภาพยนตร์ อ๋อเป็น
เอ
เจอกัน
ตัวละครแบบเขาเรียกว่าจักรวาลมาสลับกัน
อ ดราม่ายับ
ถ้าเกิดว่าเข้ามา
ก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนผมมองว่าผมมา support น้องๆเฉยๆ
เออได้เห็นกระแสไหมครับ
ใช่ ก็ดูน่ารักดีครับผมทุกคนก็ดูแบบคอมเมนต์ในเชิงแบบไม่ได้เป็นเชิงแบบเฮ้ยทำไมวะอะไรเงี้ยก็ดูแบบเชิงสร้างสรรค์ก็ดูน่ารักดีครับ
แต่ขอการันตีว่าไม่แย่งไม่คิดจะแย่งใคร
อ๋อผมรักที่สุดคือผมรักตัวเอง
เออโอ้ยคนไทยต้องดูแลตัวเองหรอ
โอ้ คนที่เขา ถ้าสมมุติว่าเราเจอใครที่เขาเข้ามาครับอย่างเงี้ยเราต้องรักตัวเองก่อนที่รักคนอื่นนี่
อืม
เออ
ผมพูดไปในไทยมั่วไปหมดเลยตอนนี้เพื่อเพลงเกย์ตรงนี้ใช่
ตอนนี้ กับการที่เขาจิ้นกันแบบนี้รู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าพี่ทีมน่ารักน่ารัก
ผมว่าอะไรก็ได้ที่มันไม่อยู่ใน อยู่ในขอบเขตที่ความน่ารักอะอย่างที่เคยบอกคือหน้าที่จิ้นหน้าที่แฟนคลับเราแค่ทำตามหน้าที่ของเราไปถ้าเขายังอยู่ในพื้นที่ที่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่า แบบใช้คำพูดไม่ดีหรือว่าแบบด่ากันหรือแบบทำร้ายอะไรเงี้ยก็โอเคน่ารักดี
ก่อนหน้านี้ที่พูดถึงพี่เก่งว่า ติดตามตั้งแต่เขาแรกๆเป็นนักแสดงตอนนี้เขามาไกลแล้วรู้สึกภูมิใจพี่เก่งบ้าง
ภูมิใจมากเพราะว่าจริงๆน้องตั้งแต่เริ่มเวิร์กช็อปอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน้องมีของแต่ที่สำคัญที่สุดคือรู้สึกว่าน้องเก่งเป็นคนดีโดยราก เป็นคนที่แบบ เราคุยรู้สึกว่าน้องคนนี้แบบน่ารักจังเลยไม่มีอัตตาตัวตน
เออ
แบบมีความแบบ humble เจอที่ทุกครั้งตั้งแต่วันแรกเจอเขาทุกวันนี้เจอเขาก็เหมือนเดิมเขาน่ารักเหมือนเดิม
แต่เขาก็บอกเราเป็นไอดอลเขาด้วยนะด้านการร้องเพลง
เออ
โอ้ยเขาร้องดีครับร้องดีใช่แล้วอย่างน้ำปิงเองเราก็เห็นเขาได้ร้องในรายการ
เออ
อ่า
มาแล้วก็เริ่มตั้งแต่เป็นแบบ พระเอก MV นนท์เงี้ย
อืม
ใช่
อ๋อ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็โอ้น้องเขาก็เติบโตในสายของเขามาจนแบบพอมันจบกันจนได้ในวันหนึ่งอะไรเงี้ยก็เก่งครับ
แต่ก็จะมีงานข้างหน้าแบบจะคู่กันมันจะมีโอกาสได้เห็นไหม
คือผมไม่จริงๆไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็ถ้าสมมติมีเอาที่อะไรที่เราได้ร่วมกันก็ยินดี
โลกเบียด
อย่างงานเพลงอะไรอย่างเงี้ย
งานเพลงผมยังทำของตัวเองไม่ทันเลยครับ อยากจะบอกให้
ของเราจะอีกเมื่อไหร่
ปีนี้จะมีกี่ซิงเกิลหลังจากซิงเกิลปีใหม่ไปแล้ว
เออจริง
ก็ตอนนี้ก็แต่งๆไว้แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูว่ายังไงเพราะว่าจริงช่วงต้นปี5เดือนแรก6เดือนแรกนี่เป็นอะไรที่แบบตารางแน่นมาก
อืม
แล้วก็มันมีถ่ายหลายๆอย่าง
อ่า
ในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นต้อง manage ทั้งเรื่องร่างกายเรื่องทำเพลงเรื่อง part งานแสดงเรื่อง part รายการด้วย
ที่ตั้งใจไว้ปีนี้เราจะได้ฟังเพลงเจฟกี่ซิงเกิลสักประมาณ
คิดไม่ออกเลยครับ
เออวาเลนไทน์ต้องมาสักเพลงแล้วนะเจฟ
เออปีใหม่ไปแล้ว
มันต้องมีเพลงรักปะ
เออใช่นั่นเราต้องมาสักเพลงแล้ววาเลนไทน์อ่ะ
ตายแล้วตายแล้วลองดู
เออ
ก็คิดว่าอย่าง
เออ
สงกรานต์
น้อยก็ยังต่ำๆก็ต้องมี4ไหม
อ่าใช่
4 5อะไรเงี้ย
ใช่ซึ่งไตรมาสละหนึ่งเพลง
ก็อยากทำบ้างด้วยอะไรแต่ว่าอาจจะแบบใช้เวลาแป๊บนึงเพราะเพิ่งปล่อย
เออ
EP มา
เราไปเทศกาลไหนบ้างคะวาเลนไทน์สงกรานต์ลอย
อืม ได้ งาน
สงกรานต์
กระทง
กระทง
คริสต์มาส
ที่มา
สงกรานต์นี่ต้องเป็นยังไงต้องโยโยโย
จบแล้ว เข้าเนี่ย
หลายๆคนยังอยากเห็นนะ
ไม่เคยเห็นเลยนะ
เออใช่
อ่ะอ่ะ
แนวใหม่ๆจะมีไหม
เออยังไม่เห็นยังไม่เห็น เออ
อาจจะมีก็ได้นะ
เออ
สงกรานต์เจฟซาเตอร์ต้องแบบชื่อเพลงอะไรเนี่ย
เออ
ของขวัญวันสงกรานต์
อย่างแรกพี่เจฟต้องพูดว่ามามามา
มา
อะไรอ่ะ
ดีเจไงมา
ดีเจเจฟซาเตอร์นะครับผมมา
เออประมาณ
ได้ไหม
ผมนี่เป็นคนที่ให้พี่ให้ทำอะไรผมก็ทำ
เออ
อยากขออัปเดต
เป็นมีม
โปรเจกต์
เด็ก Running Man หน่อยดิ
Running Man
Running Man ไปถึงไหนแล้วยังไงเจฟ
โอ้โหถ่ายทุก EP คือแบบสุดทุก EP
อืม
เราถ่ายกันแบบสนุกมากนะครับเป็น EP ที่สนุกมากในหลายๆทุกๆ EP ที่ถ่ายมาแล้วก็คือเกมก็ เหมือนที่เราเคยดูเลยอ่ะ
อืม
แบบ ภูมิ production อะไรทุกบางทีกล้องแบบเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็คิดว่าสนุกแน่นอน
อืม
กับสิ่งที่เกิดที่ทุกคนจะได้ดูครับ
ทุลักทุเลยังไงบ้าง
เจอ มันจะต้องเตรียมตัวเออใช่นั่นแหละความที่แบบ
อะไรที่ไม่เคยเห็นน่ะก็คือได้เห็นแน่นอน
เออ
สภาพที่แย่ที่สุดของทุกคน
เออ
ว่า ในสภาพที่แบบ
อุ้ย
เออ
เปียก อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็ได้เห็นแน่นอน
คือมันจะมี
เราต้อง save ตัวเองยังไงจีเพราะเรามีงานเยอะที่ต้องทำไงมันจะต้องดูแลตัวเอง
ต้อง save ตัวเองด้วยใช่ก็ต้องแบบว่ามีสติตลอดเวลาว่า เฮ้ยเดี๋ยวมีงานอื่นนะเว้ย
เออเออ
อะไรเงี้ยก็ต้องแบบคุมสติตัวเองด้วยในการเล่นเกมต่างๆแต่เขา save เราด้วยแหละเขา save เรา
อืม
สำหรับเจฟที่เห็นใครตึงสุด
อะไร
ใครคือตัวตึงมาก
ตัวตึงในรายการ
เออตัวตึงสุดใน
บอกไม่ได้บอก spoil อ่ะ
เออ
แต่ก็มีแหละคนที่ทุกคน รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่อยาก spoil อ่ะเอาข้ามคำถามนี้เลย
เรา
โอเคครับ
จะได้ดูเร็วๆนี้ใช่ไหมเจฟ
ผมไม่ได้ดูเร็วนี้แน่นอนครับผมใช่เพราะว่าถ่ายไปหลาย
อืม
EP แล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึง
อ่ะพี่เจฟ